ฮัลโหล hej allihopa God morgon ค่ะ วันนี้ตอนเช้าแบบนี้นะคะ สาวเหนือก็ อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ก็มีกาแฟหนึ่งแก้ว ค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะ สาวเหนือก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกคนเลย ถ้าอยู่บ้านอย่างนี้ก็จะดูในคอมใหญ่นะคะ ดูในโน้ตบุ๊ก แต่ถ้าออกไปข้างนอกอย่างนี้นะคะ ก็ใช้โทรศัพท์ค่ะ ค่ะ วันนี้สาวเหนือก็จะมาเปิด vlog กันที่บ้านเลยค่ะ เหนือกำลังอินกับ Origin นะคะ ใช้ Origin ค่ะ สาวเหนือก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มาชมผลงานก่อนค่ะ แต่งแบบสาวเหนือนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไป เมือง Arvika นะคะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่าเมืองจะเป็นยังไงบ้าง จะสวยหรือว่าไม่สวยหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าส่วนมากไป Arvika ก็จะไปแต่ร้านไทยที่ Arvika เท่านั้นนะคะ ค่ะ ก็ไปชมกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง หนึ่งวัน ค่ะ ตามไป อืม เมืองเขาน่าอยู่อยู่ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แล้วก็มีร้านค้าหลายร้านอยู่เหมือนกัน มีร้านกาแฟ ร้านอาหารไทยอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ย มีร้านเครื่องสำอางด้วย เนี่ย ตัวนี้เลย นี่ นี่จะขายพวกเครื่องสำอางอะไรแบบนี้นะคะ ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ สวยเป็นเมืองที่น่าอยู่เหมือนกันค่ะ ก็ฤดูร้อนนะคะ จะสวยมากๆเลยนะคะ ใครมาเมือง Arvika ต้องมาฤดูร้อน จะสวยงามมากๆ แล้วก็มีที่เที่ยว มีพิพิธภัณฑ์ เอ่อ รถยนต์ โชว์รถอะไรแบบนี้นะคะ ที่เมือง Arvika นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่แบบ ไม่เคยเห็นน่ะ แปลกๆอ่ะ เนี่ย นะคะ ของเมือง Arvika นะคะ ชื่อว่า ทิรัตทูเซตค่ะ เป็นเหมือนบ้าน ดูสิ เป็นบ้านแปลกมากเลยอ่ะ อากาศวันนี้นะคะ ฝนตก <laughs> ฝนตกนิดๆด้วยนะคะ ที่เมือง Arvika นะคะ นี่นะคะ มีแม่น้ำสวยงามมากเลยอ่ะ ดูสิ นะคะ นะคะ เป็นแม่น้ำที่ Arvika นะคะ นี่นี่ดูเขามีป้ายแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ Arvika นะคะ วันนี้อากาศก็ เย็นสบายนะคะ ไม่ใช่หนาวเยอะเกินนะคะ ช่วงนี้ก็
Cooking soul, cooking soul,
นี่เป็นป้ายเสาหลักของ Arvika นะคะ นี่ Arvika นี่เป็นเมืองเล็กๆเลยนะคะ ก็วันนี้ไม่ไม่ได้ไปถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูมากมายอะไร เพราะว่า มันมืดมืดครึ้มๆด้วยนะคะ วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ นี่นะคะป้ายสวยงามมาก อ่าศิลปินเขาแต่งมั้งหรือว่าใครไม่รู้นะเหมือนกันสวยงามมากเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับสาวเหนือในสวีเดนนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้ามีโอกาสได้ไปเมืองต่างๆ เราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ